มีสิ่งแปลกๆเข้ามาในชีวิตของฉัน มันเริ่มต้นจากฉันเข้ามาทำงานในเมืองหลวง แล้วก็หาห้องเช่าอยู่ ได้ห้องเช่า ก็คือห้องนี้ก็พออยู่ได้อะนะ ห้องน้ำนี้น่ากลัวมากๆเลย อาบน้ำแค่นี้ดีกว่า หนาวแล้วล่ะ เออ อะไรอะ ประตูปิดเองได้ รีบใส่เสื้อผ้าดีกว่า รู้สึกเคืองตามากเลย ต้องเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ละ อ๋อ ชีวิตของฉันนะจะต้องสวยอยู่เสมอ บ้านเนี้ยเหมือนดูเงียบๆยังไงพี่กล เริ่มหิวแล้วสิ ฉันคงต้องไปหาอะไรกินก่อนละ